You know I'm a dog. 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 Ay, give me that bread, give me that crown, give me that trophy. <laughs> Spinning my ties, spinning my glow, spinning off vultures. <laughs> Ice my veins the coldest. Fight through pain, can't hold us. <laughs> They can't hold us. Whole world on my shoulders. I was on track like train, like rap, like hey, who bringing back ragged rice? And one mixtape frost, feeling like hot sauce, little buddy ain't half a nice. Run that thing right back. Outcome ain't gon' change none. Okay, that's your girl.
ปรับ เดี๋ยวถ้าเราเลาะแผ่นนี้ออกมาเดี๋ยวนี้เอาหม้อกรองก่อนเนาะเดี๋ยวเราเลาะแผ่นนี้ออกปุ๊บ แล้วเดี๋ยวตัดนี่ แล้วเดี๋ยวแก๊สมาดึงแต่ต้องเอาเครื่องที่อยู่หลังพุ่นมาใส่นะ จะได้หูเพราะฉะนั้นเราต้องปลดหัวโชคลองปลดลองครับ
Ain't your main one. You know I'm a dog, do my walk on them, no. Hit the park, just the bar.
อีกหนึ่งลำนะครับสำหรับ KSR ที่ต้องการวางบอดี้ชุดสีของ KLX 110 นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงของ KSR นะครับแต่ตอนนี้เราเลาะท้ายทิ้งหมดแล้วนะครับเลาะท้ายทิ้งหมดสวิงอาร์มใช้เป็นอาร์มยืด2นิ้วตรงรุ่น KSR นะครับโช้คนี่ก็เป็นงานของ RCB นะครับ RCB Rebound นะครับนี่ปรับ rebound ได้ครับ RCB Rebound ขอบใช้เป็น RCB 14 นิ้ว ล้อหน้า นะครับใช้เป็น RCB เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นล้อหน้า RCB นะครับ17 นิ้วนะครับตัวนี้เป็น Yogo Super 7นะครับ Yogo Super 7นะครับ ดุมตรงรุ่น KSR ส่วนโช้คหน้าตัวนี้ใช้เป็นของ KLX 140G ยาวอยู่ที่80 เซนนะครับ แผงคอใช้เป็นแผงคอย้าย แฮนด์ได้นะครับแผงคอเขาเรียกว่าแผงคอปรับแฮนด์สไลด์เข้าใกล้ไกลตัวนะครับตัวนี้เป็นงานสำนักแต่ง RCB นะครับ เดี๋ยวเข้าเรื่องนะครับตอนนี้มันเป็นโครงของ KSR แต่เราต้องการวางชุดสีเป็นของ KLX 110 นะครับ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นชุดสีของ KLX 110 นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เราประกอบขึ้นแล้วแต่เราทำการวางครับจะทำการวางใน KSR นะครับ แต่เห็นไหมครับเห็นตอนองศาเราวางครับเนี่ยองศาตอนเราวางถ้าเราวางอย่างนี้นะครับกลายเป็นรถท้ายสูง เพราะฉะนั้นมันไม่จบนะครับมันต้องแก้โครงตรงกลางนะครับ สำหรับสายแข็งสายแข่งตัวจริงนะครับงานอยากจบคุณต้องแก้โครงตรงกลางนะครับไม่ใช่ว่ายัดเข้าไปเลยนะครับยัดเข้าไปเลยได้นะครับแต่จะกลายเป็นรถท้ายสูงนะครับต้องไปหาโช้คหน้าที่มันยาวๆมาใส่มันจบยากนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ถูกต้องนะครับสำหรับการวาง KLX นะครับใน KSR นะครับต้องตัดโครงตรงกลางตรงนี้นะครับ คือเราจะทำให้เหมือน KLX 110 แท้คือโครงตรงกลางตรงนี้นะครับเนี่ย โครงตรงกลางตรงนี้ที่วิ่งมาตรงๆนี้นะครับถ้าเป็น KLX 110 มันจะวิ่งโค้งลงมาอย่างเงี้ย แล้วมันจะปรับองศา มันจะปรับองศานอนอย่างเงี้ย และองศาตรงเนี้ยมันจะใช้อ้างอิงกับตำแหน่งองศาของถังน้ำมันเพราะฉะนั้นเราจะทำให้ถังน้ำมันอ่ะมันอยู่ในองศาที่เป็นของ KLX 110 นะครับตัวนี้ยังเป็นองศาของ KSR เราจะทำองศาตัวนี้นะครับให้เป็น KLX 110 เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนชิ้นบนนี้นะครับเปลี่ยนเหล็กชิ้นบนนี้แล้วก็ดัดโค้งลงมานะครับปรับองศาให้มันนอน ปรับองศาให้มันนอนลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ชิ้นตรงนี้นะครับตรงนี้เราต้องเลาะทิ้งนะครับเดี๋ยวเราจะให้ท่าช่างทำการเลาะออกแล้วเดี๋ยวเราจะมาดัดทำองศาแก้ไขตรงนี้ครับส่วนท้ายไม่ต้องห่วงนะครับยังไงมันก็ต้องสร้างขึ้นใหม่นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการแปลง KSR ให้ดูคลิปนี้นะครับเพราะว่าถ้าทำมั่วๆซั่วๆองศาการขี่การขับขี่นะครับมันจะเปลี่ยนไปมากนะครับตอนนี้เราจะทำองศาให้มันใกล้เคียงกับรถโรงงานหรือว่ารถที่เป็นรถสูตรจากโรงงานมากที่สุด แล้วก็องศาโช้คหน้าครับ KSR เดิมๆไปไม่รอดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูองศาโช้คหน้าเดิมๆนะครับ นี่นะครับองศามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ องศาโช้คมันจะนอนมากนะครับมันจะเป็น chopper นะครับถ้าเป็น KSR เดิมๆนะครับใส่โช้คหน้ายาวเปลี่ยนแล้วนะครับมันจะกลายเป็น chopper เพราะฉะนั้นเวลาเราตัดโครงตรงนี้นะครับตัดโครงตรงกลางออกเราต้องทำการ ย้ายองศาคอนะครับโดยเราจะใช้เครื่องมือวัดที่ใช้จับองศาคอโดยพิเศษ ใช้เกรดวัดตรงนี้นะครับ ในการปรับองศานะครับตอนนี้องศาเราอยู่ประมาณนี้นะครับล้อเข็มให้นิ่งนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็เห็นตัวเลขนะ องศาอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะทำการปรับองศา แต่ช่วงที่ปรับองศาต้องมีเครื่องยนต์ด้วยแล้วก็เปิดฝาโช้คหน้าบนให้หมดแล้วก็ กดโช้คหน้าลงให้สุดแล้วเราจะรู้ว่าล้อชนหรือไม่ชนแต่ที่สำคัญอย่าให้ล้อชนหัวเครื่องนะครับการปรับองศานะครับ ตัวนี้ สรุปนะครับเราต้องทำการปรับองศาโช้คหน้าและก็ทำการขึ้นโครงปรับองศาโครงกลางให้เป็น KLX 110 และก็ขึ้นท้ายใหม่เท่านั้นเพื่อจะได้จบในบอดี้ KSR ลงชุดสี KLX 110 ไป
You know I'm a dog. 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 Ay, give me that bread, give me that crown, give me that trophy. <laughs> Spinning my ties, spinning my gloves, spinning off vultures. <laughs> Ice my veins, the coldest. Fight through pain, can't hold us. <laughs> They can't hold us. Whole world on my shoulders. I was on track like train, like rap, like hey, who bringing back ragged rice? And one mixtape frost, feeling like hot sauce, little buddy ain't half a nice. Run that thing right back. Outcome ain't gon' change none. Okay, that's your girl. Hope that ain't your main one. You know I'm a dog, do my walk on them, no. Hit the park, just a bark, just a ball on them, no. Ain't no going back. Told her call her best Friend, why she throw it back? Okay, let's play catch then. You know I'm a dog. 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 I know I'm a dog, I got my mind made up. And I'm getting better, pray my prime catch up. No, you want my spot, just pray that line letter. And I'm off the leash, out the gate. I can.